หัวซ้ายหัน
ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งถึงว่าวันนี้ทำไมกำลังคนมาวิ่งกันอย่างแข็งแรงมาก ในขณะนี้ท่านเจตพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลนะคะนายอำเภอโคกสำโรงได้ส่งมอบธงให้กับท่านรัฐพลธุรพันธ์ท่านนายอำเภอเมืองลพบุรีเป็นที่เรียบร้อย จากลำดับของการวิ่งนะคะโดยเริ่มต้น สับเท้าซ้ายออกจากบริเวณพุทธสถาน เราจะวิ่งรอบนะคะบริเวณกำลังวิ่งอยู่เลยค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามพงษ์โชคสวัสดิ์วรกุลท่านนายอำเภอโคกสำโรงนะคะไม่ ตรงจุดของการส่งมอบธงซึ่งอีกสักครู่หนึ่งขบวนจะเคลื่อนออกจากหน้าพุทธสถานลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ และ สำหรับการใช้เสียงณตรงนี้ ต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้สนับสนุนในส่วนของระบบเสียง ท่านคือ ที่
สิบแปด มิถุนายน เชิญชวน ลพบุรีศรีสุวรรณภูมิ จังหวัดสิงห์บุรี เตรียมโทรทัศน์ การฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติและการแสดงโขนพร้อมด้วยขบวนเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด มิถุนายน รับธงจากจังหวัดชัยภูมิที่อำเภอลำสนธิ และเชิญธงมายังพุทธสถานลพงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพระพุทธมนต์ สิบแปด มิถุนายน
ดุกดิกได้
ถูกต้องวันนี้เรารู้กันครับว่าประวัติศาสตร์ของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนอกเหนือจากการตำราเรียนแล้วเนี่ยเราในเรื่องของโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนพระรามราชสุริวงศ์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีนะครับ
สองพันห้าร้อยสิบห้า ขณะทรง ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ พระองค์ได้เสด็จพระราชไม่ได้ทรงย่อท้อ ความสุขของพระสกนิกร พระราชวังดุสิต